ค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในช่วงที่สองนะคะดิฉันดร.วรรธิดาสงขาวก็ยังอยู่กับอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูนะคะท่านเป็นอาจารย์สอนวิชาโหราศาสตร์ไทยในสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะวันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศีกันลัคนาราศีกันนะคะลัคนาอยู่กันเมียพระฉัตรทันชื่อสุภัตราได้ผัวอันดีย่อมมียศถามักนิราชคราดคราเป็นไม้หลายหนนะคะก็เป็นพระนิพนธ์ของกรมสมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรสนะคะชาวราศีกันเราจะทราบได้ไงคะอาจารย์ว่าเป็นชาวราศีกัน
ค่ะ ชาวราศีกันนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่นะคะ สิบเจ็ด กันยายนนะคะ ถึง สิบเจ็ด ตุลาคมของทุกปี ก็คือผู้ที่มีพระอาทิตย์สถิตอยู่ภายใต้พื้นที่ของกลุ่มดาว
ค่ะ
หญิงสาวถือรวงข้าว
ค่ะ
นะคะช่วงวันดังกล่าวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ ดาวพระอาทิตย์นะคะ โคจรเข้าไปนะคะ ฉากหลังเป็นพื้นที่ของกลุ่มดาวหญิงสาวถือรวงข้าวค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ เรียกว่าหญิงสาวถือรวงข้าว
ค่ะ
ยืนอยู่บนแคมเรือ
ค่ะ
ด้วย
ใช่ค่ะ
บ่งบอกถึงความอะไรคะอาจารย์
บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์
ค่ะเรียกว่าต้องสวยด้วย
นะคะ สวยนะคะ เป็นลักษณะหญิงสาว
ค่ะ แล้วชาวราศีกับลัคนาราศีเนี่ยต่างกันยังไงคะอาจารย์
ค่ะ ชาวราศีเนี่ยก็เราจะดูที่พระอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
ที่โคจรเข้าไปที่ราศีกันในช่วง สิบเจ็ด กันยาถึง สิบเจ็ด ตุลาคม ซึ่งยังไม่มีข้อมูลอื่นประกอบ
ค่ะ
นะคะ แต่ลัคนานะคะ ก็คือการนำวันเดือนปีเกิดนะคะ เวลาเกิดและสถานที่เกิดนะคะ นำมาผูกดวงชะตาเป็นดวงของบุคคลคนนั้นนะคะ แล้วลัคนาของท่านสถิตที่ราศีกันนะคะ ผูกดวงออกมาแล้วนะคะ
ค่ะ
จะให้ความแม่นยำมากกว่าชาวราศีอย่างแน่นอนนะคะอาจารย์
ค่ะ
เพราะว่าประกอบไปด้วยรายละเอียดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ของบุคคลคนนั้นค่ะ
ค่ะก็ลัคนาก็คือจุดบุรพาหรือจุดก่อฟ้าทางทิศตะวันออกขณะที่เจ้าชะตาเกิดเวลาเกิดเวลาตกฟากเมื่อเจ้าชะตาอุบายอุแวขึ้นมามีสภาพขึ้นมาเป็นบุคคลแล้วก็มาแบ่งภพแบ่งเรือนนะคะอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยทางบ้านถามมาว่า
ค่ะ
เอามาผูกดวงเนี่ยเขากลัวเขานึกว่าเอามาผูกดวงคือทำของ เอามาผูกแล้วก็ไปอะไรแบบเนี้ยคือจริงๆแล้วการผูกดวงนะเขาเรียกว่าเอาวันเดือนปีเกิดที่อาจารย์ดาวันบอกมาสักครู่นะคะมาคำนวณ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มาคำนวณนะคะหาว่า จุดที่ท่านเกิดนั้นนะคะเกิดที่ไหนจังหวัดอะไรเปรียบเสมือนว่าเราต้องการรายละเอียดต่างๆ
ใช่ค่ะ
เหมือนเวลาไปหาหมอ
ค่ะ
ต้องการก็เรียกว่า ข้อมูล
ค่ะ
แล้วก็มา วิเคราะห์
มาวิเคราะห์
มาคำนวณมาวิเคราะห์แล้วก็ถึงออกมาเป็น จุดลัคนา
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็มาแบ่งภพแบ่งเรือนตั้งแต่ธนุ
ค่ะ ตนุกดุมภะสหัชชะพันธุปุตตะอริปัตตนิ เอ่อ มรณะนะคะ สุภกรรมะลาภะและวินาศค่ะ
มาแบ่งภพแบ่งเรือนได้สิบสองภพเรือนนะคะแล้วก็จะได้รู้ว่าณเวลานี้จะเกิดอะไรขึ้นกับบุคคลคนนี้เรียกว่าละเอียดนะคะลัคนาเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะเราคุยกันถึง ชาวราศีกันลัคนาราศีกันตอนนี้ ชาวราศีกันเนี่ยอาจารย์นิสัยที่โดดเด่นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ชาวราศีกันนะคะ สัญลักษณ์ราศีอย่างที่บอกไปว่าหญิงสาวถือรวงข้าว
ค่ะ
นะคะ ก็ลักษณะนิสัยก็จะเหมือนผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะคะก็จะมีลักษณะนิสัยเป็นคนเจ้าระเบียบ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เป็นคนที่เอ่อเน้นไปในเรื่องความอุดมสมบูรณ์นะคะชอบในเรื่องอาหารการกินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเราบ่งบอกได้จากรูปร่างของคนลัคนาราศีกันนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าจะมีเขาเรียกว่าทรวดทรงองค์เอวนะคะ
ค่ะ
มีน้ำมีนวลนะคะ มีเขาเรียกว่ามีเชฟ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็พอตอนอายุเยอะๆนะคะ ก็จะเป็นคนที่มีความอวบอิ่มขึ้นนิดหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ บุคลิกลักษณะนะคะ ก็บ่งบอกในเรื่องของดาวประจำตัวด้วยนะคะอาจารย์เป็นดาวพระพุธนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเจรจาอ่อนหวานนั้นทายพระพุธนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นคนชอบพูดชอบเจรจามีวาทศิลป์
ค่ะ
นะคะ ก็เรียกว่าเป็นคนเข้าสังคมเก่งทีเดียวเลยค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ เรียกว่าเข้ากับใครก็ได้
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็เป็นคนนิสัยโลเลสักนิดนะคะ เนื่องจากชาวราศีกันลัคนาราศีกันเนี่ยเป็นภพอริของดวงเมืองหรือดวงโลกนะคะ แล้วก็เป็นปัทวีธาตุชั้นสาม
ค่ะ
แล้วก็เป็นทวิภวะราศี
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ทวิก็คือความเป็นสอง เรียกว่าเป็นอะไรหลายอย่างในตัวในองค์ในคนเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็จะมีจิตใจโลเลนิดหน่อย
นะคะ เอ่อ ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกันนะคะ
นิดไหมคะอาจารย์
คิดกลับไปกลับมานะคะเนื่องจากดาวประจำตัวเป็นดาวพระพุธเนี่ยเรียกว่าเป็นดาวที่วิปริตมากที่สุดในบรรดาดาวทุกดวง
ค่ะ เออ ค่ะ
นะคะ เรียกว่าคิดแล้วคิดอีก คิดกลับไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ
อ่า ค่ะ
กว่าจะเลือกอะไรได้สักอย่างเนี่ย
ค่ะ
นะสุดท้าย
เรียกว่าเปลี่ยนใจได้ง่าย
เปลี่ยนใจได้ง่าย
ค่ะ
นะคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ตนุลักษณ์หรือดาวประจำตัวนะคะ ของชาวราศีกัน ลัคนาราศีกันเนี่ยตอนนี้ไปสถิตอยู่ที่ราศีธนู
ค่ะ
ซึ่งเป็นภพที่สี่เรียกว่าภพพันธุ อาจารย์
ค่ะ
ตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีกันคะ
ค่ะ ดาวประจำตัวนะคะ ดาวพระพุธนะคะ สถิตภพพันธุ พันธุหมายถึงวงศาคณาญาตินะคะ บ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ บริษัท คนในครอบครัว
ค่ะ
ช่วงนี้ตัวเองนะคะ เข้าไปเรียกว่าคลุกคลีกับคนภายในบ้าน ญาติพี่น้องนะคะ หรือช่วงนี้นะคะ วุ่นวายอยู่กับที่อยู่อาศัยนะคะ
ค่ะ
มาตรฐานตรงนี้เป็นปรเกษตร
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านอาจจะต้องเอ่อมีความเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะหรือทำเพื่อญาติ
ค่ะ
ทำอะไรสักอย่างเพื่อญาติพี่น้อง หรือช่วงนี้อาจจะมีการทำบ้านจัดบ้านก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
วุ่นวายอยู่กับบ้านนะคะ
ค่ะ
จุดตรงนี้เป็นจุดที่ดีนะคะ เนื่องจากได้อุดมเกณฑ์ในราศีนระนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดาวพระพุธนะคะ อยู่ในภพที่สี่นะคะ ในราศีนระถือว่าได้อุดมเกณฑ์นะคะ แม้ว่าดาวพระพุธมาตรฐานตอนนี้จะเป็นปรเกษตรนะคะ ก็เรียกว่า ยังได้เกณฑ์ที่ดีเนี่ยช่วยสนับสนุนผลักดันให้ให้เรียกว่าช่วงนี้อาจจะทำบ้านแต่งบ้านแล้วก็เฮงขึ้นมา
ค่ะ
ก็ได้นะคะได้ได้ได้ความสวยงามได้รับความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นหรือญาติพี่น้องช่วงนี้ช่วยผลักดันทำให้ท่านดีขึ้นด้วยนะคะตรงนี้ก็ยังได้ดาวยงยศอีกด้วยเพราะฉะนั้นจุดตรงนี้ก็เรียกว่าไม่ได้เสียหายนะคะอาจารย์ถือว่าดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ก็เรียกว่าทำเพื่อผู้อื่นนะคะ
ทำเพื่อผู้อื่นทำเพื่อญาติครอบครัวซ่อมบ้านปรับปรุงบ้าน
เอ่อ เพื่อ ค่ะ เรียก
วุ่นวายอยู่กับบ้าน
ค่ะ
นะคะ
เรียกว่าจะถูกโฉลก
ถูกโฉลกนะคะ
อ่านะคะ ให้ทำเพื่อผู้อื่นเนื่องจากเป็น เรียกว่าปรเกษตร ปรเกษตร คือไม่ใช่ของเรานะคะ ของคนอื่น ทำเพื่อผู้อื่นแล้วก็จะมีความสบายอกสบายใจ
ใช่ค่ะแล้วก็ได้ได้หน้าได้ตาด้วยนะคะ
นะคะ อ่า เรียกว่าได้หน้าได้ตาได้การยอมรับ
ได้เป็นดาวยงยศด้วยนะคะอาจารย์
เอ่อได้ดาวยงยศ
ค่ะ
เอ่อ แล้วก็ได้เป็นเกณฑ์อะไรนะคะอาจารย์เมื่อกี้
อุดมเกณฑ์ในราศีนระนะคะ
อ่า อ่า อุดมเกณฑ์ก็นรราศีมีลักเนาพุธศุกร์เสาร์อีกครูอยู่พร้อมหน้า
ค่ะ
ในเรือนที่หนึ่ง สิบเอ็ด เจ็ด สี่ สาม ตามตำราตั้นว่าเป็นเกณฑ์ชะตาอันอุดมนะคะ ก็ดาวพระพุธอยู่ในภพที่สี่ เรียกว่าอยู่ในภพที่ดี
ค่ะ ดีค่ะ
อ่าภพบุตร ภพครอบครัว
พันธุนะคะ
อ่าพันธุนะคะก็เรียกว่าส่งเสริมช่วงนี้แต่ในเมื่อเป็นพระราเกษตรท่านก็ช่วงนี้ส่งเสริมครอบครัว
ค่ะ ส่งเสริม ส่งเสริมครอบครัวทำช่วยเหลือคนในครอบครัวอยู่นะคะให้มากนะคะแต่อาจจะมีจุดนะคะที่ต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าพระพุธนะคะขณะนี้โคจรไม่ปกติ
ครอบครัวให้มาก เออ นะคะ ค่ะ ค่ะ
นะคะพักนะคะเรียกว่าพักองศาอยู่ในราศีธนู
ค่ะ
นะคะพักมาแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบธันวาคมนะคะและจะพักต่อไปจนถึงวันที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะก็เดินหน้าวันที่เก้าแล้วก็ย้ายเข้าราศีมังกรอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันที่ห้ากุมภาพันธ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหกก็คือปีหน้า
ค่ะ
ช่วงนี้ดาวพุธมีปัญหา
ค่ะ
นะคะได้ตำแหน่งดี
ค่ะ
นะคะ
มาตรฐานดี
ได้เกณฑ์ดีนะคะได้ดาวยงยศนะคะแต่พระพุธโคจรพักถอยหลังนะคะก็ในเรื่องการเจรจาติดต่อ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะการเซ็นสัญญาต่างๆนะคะการนัดหมาย
ค่ะ
นะมีปัญหา
เรียกว่าเอ่อ เรียกว่าทำอะไรให้ทบทวนให้เยอะๆหน่อย
ใช่ค่ะระมัดระวังความการตกหล่นคือเรียกว่าทางที่ดีเนี่ยการเซ็นสัญญาอะไรที่สำคัญสำคัญควรเลื่อนไปก่อน
ค่ะ
นะคะ
อย่าพึ่ง
อย่าพึ่งนะคะ
เอ่อ นะคะ ให้คิดใช้วิจารณญาณให้ดี
ใช่ค่ะ
ให้คิดให้ถ่องแท้แล้วก็ไตร่ตรองให้มาก
ใช่ค่ะ
นะคะ จะได้ไม่ผิดพลาด
ใช่ค่ะช่วงนี้นะคะท่านก็ทบทวนแล้วก็เหน็ดเหนื่อยนะเนื่องจากดาวพระพุธเนี่ยโคจรถอยหลังถอยหลังก็คือความไม่คืบหน้าอ่อนแรงนะคะ
อ่า ค่ะ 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 อ่า นะคะ นี่คืออิทธิพลของดาวพระพุธนะคะ ซึ่งเป็นตนุลักษณ์นะคะ
ค่ะ
อาจารย์เอาอีกองค์แล้วกัน เพราะว่านี่ดาวพระศุกร์ยังอยู่ตรงนี้ร่วมกับดาวพุธ
ค่ะ
อาจารย์ตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ เช่นกันนะคะ ดาวพระศุกร์เนี่ยมาจากเจ้าเรือนกระดุมพระ
ค่ะ
นะคะ และเจ้าเรือนสุภะนะคะกระดุมพระหมายถึงเงินทองทรัพย์สินรายได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนสุภะนะคะ คันลองชีวิตวิถีชีวิตการดำเนินชีวิต
ค่ะ
นะคะ มาอยู่ภพพันธุนะคะ จุดตรงนี้นะคะ ได้อุดมเกณฑ์ในราศีนระด้วยเช่นกัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุธนะคะ เมื่อสักครู่นี้เป็นพระเกษตรไม่ได้อยู่องค์เดียว ร่วมกับพระศุกร์ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ได้คู่ธาตุน้ำค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นก็ส่งเสริมกันนะคะ
ค่ะ
พระศุกร์อยู่ที่ราศีธนูมีมาตรฐานเป็นมหาจักร
ค่ะ
ช่วงนี้ใช้จ่ายเงินไปกับครอบครัว เนื่องจากกระดุมพระไปพันธุ
ค่ะ
ช่วงนี้อาจจะซ่อมบ้านซ่อมรถ
ค่ะ
จ่ายค่าประกันต่างๆนะคะ
ค่ะ
จ่ายค่าประกันรถนะคะ ทำอะไรเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับครอบครัวเหน็ดเหนื่อยนะคะ คือเรียกว่าได้เงินมานะคะก็เอามาลงที่บริษัทที่บ้านนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือช่วยเหลือคนในครอบครัวช่วงนี้
ค่ะ
สุภาพวิถีชีวิตคันลองชีวิต การดำเนินชีวิตนะคะซื้อของเข้าบ้าน
ดี เออ
นะคะซื้อของขวัญให้ผู้หลักผู้ใหญ่
ก็ดีปีใหม่แล้ว เออ ปีใหม่แล้วอาจารย์ก็ดีเลย
นะคะ อ่าดีเลยนะคะ
เรียกว่า เรียกว่าตอนนี้ดีเลย ทั้งดาว ดาวพระพุธเมื่อมาร่วมกับดาวพระศุกร์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเรียกว่าคู่ธาตุน้ำ อาจารย์ดาวันก็ได้บอกไปแล้วว่าเป็นอสีธิธาตุ เรียกว่าอาสีธิธาตุชั้นสองอันนี้
อ่าอันนี้อยู่ในราศียังอยู่ในราศีธาตุไฟอยู่
อ๋อ อ๋อ อยู่ในอาสีธาตุไฟ
ก็เป็นเพียงแค่คู่ธาตุเฉยๆใช่ค่ะ
อ่าคู่ธาตุเป็นคู่ธาตุนะคะยังไม่เป็นอาสีธิธาตุ เป็นเรียกว่าคู่ธาตุน้ำ อ่า นะคะขออภัยนะคะท่านผู้ชม
อ่าเป็นดาวคู่ธาตุน้ำ
พอดีอันนี้เมื่อกี้
ค่ะ ดาวพุธถอยหลัง
ดาวพุธถอยหลังมันไม่มีปัญหาต้องโทษดาวพุธนะคะเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็เรียกว่าคู่ธาตุน้ำนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คู่ธาตุน้ำ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นธาตุเดียวกันนี่ก็จะส่งเสริมซึ่งกันและกัน
ส่งเสริม
พุธศุกร์เนี่ยก็ดีนะคะ
ค่ะ
คือเป็นดาวคู่ธาตุน้ำที่ให้ผลในทางนิ่มนวล
นิ่มนวล
ให้ทางกุศล
ใช่ค่ะ
เรียกว่าทางบุญญฤทธิ์
ใช่ค่ะบุญยฤทธิ์นะคะ
ทางสายบุญนะคะให้ผลในทางนิ่มนวล เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ท่านทำเพื่อครอบครัว
ค่ะ
เพื่อพ่อแม่พี่น้องวงศาคณาญาติจะดีมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเหนื่อยสักหน่อยเนื่องจากมาตรฐานเป็นมหาจักรช่วงนี้หาเงินเหนื่อยหน่อยต่อสู้นะคะแต่ว่าถือว่าให้คุณนะคะเรียกว่าให้ผลที่พุธศุกร์เนี่ยเป็นในเรื่องการเจรจาที่มีศิลปะมีวาทศิลป์ก็เจรจาแล้วก็ได้เงิน
นะคะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ เออ นะคะเพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ปีใหม่แล้วนะคะ
นะคะ
เนี่ยจะปีใหม่แล้ว เพราะฉะนั้น
แต่อีกนิดนึงค่ะอาจารย์อีกไม่นานขณะนี้เนี่ยดาวศุกร์เนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ปลายราศีธนูแล้ว
ค่ะ
ยี่สิบเก้า
ค่ะ
องศานะคะสี่สิบ
ค่ะ
ลิบดานะคะ
ค่ะ
จะย้ายเข้าราศีมังกรวันที่หนึ่งมกราคม
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ้นสุดละนะคะเดี๋ยวดาวพระศุกร์เนี่ยยกเข้าราศีมังกรนะคะก็ยังถือว่าไม่เสีย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะก็เรียกว่าอยู่ภพที่ห้า
เรียกว่ายังให้คุณอยู่
ดาวการเงินไปอยู่ภพ
ที่ห้า
ที่ห้าบุตรบริวารการลงทุนนะคะเดี๋ยวนำเงินไปลงทุนอะไรขึ้นมาก็จะมีความเรียกว่างอกเงย
ค่ะ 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 ค่ะเรียกว่าได้จากการเสี่ยงโชคก็ได้
นะคะ ได้จากการเสี่ยงโชคนะคะอ่านะคะได้จากบุตรบริวาร
ค่ะ อ่า ลูกหลานสิ่งใหม่
นะคะ สิ่งใหม่ๆถึงแม้ว่าจะอยู่ในเรือนพระเสาร์นะคะอาจจะได้จากของเก่าของแก่ของโบราณก็ได้นะคะ
ๆค่ะ ค่ะ แต่ถือว่าได้
ใช่ค่ะ
เออนะคะนี่คืออิทธิพลของดาวพระพุธและดาวพระศุกร์นะคะอาจารย์ตอนนี้เราไปต่อที่ดาวนี่เราเอาดาวสุภเคราะห์แล้วตอนนี้ไปต่อดาวบาปพระเคราะห์ดีกว่าอาจารย์นะคะ
ค่ะ
ดาวบาปพระเคราะห์ไปที่ดาวพระเสาร์อาจารย์ตอนนี้ดาวพระเสาร์นะคะซึ่งเป็นเจ้าเรือนปุตตะภพที่ห้านะคะแล้วก็เจ้าเรือนอริภพที่หกนะคะตอนนี้โคจรมาสถิตที่ภพ
ค่ะ ค่ะ
ที่ห้าซึ่งเรียกว่าเป็นเกษตรพระเสาร์นี่เป็นดาวสนิเทพเป็นดาวแห่งความครุ่มเครียด
ค่ะ
ดาวแห่งความวิตกกังวล
ค่ะ
ดาวแห่งความอดทนอดกลั้นรอคอยนะคะแล้วก็เป็นทางโหราศาสตร์ ขนานนามดาวพระเสาร์ว่าดาว
ค่ะ เป็นดาวสนิเทพนะคะ
เออเป็นดาวสนิเทพนะคะเป็นเทพแห่งความเชื่องช้าอดทนรอคอยนะคะแล้วก็ดาวพระเสาร์เนี่ยโคจรที่ราศี มังกรเนี่ยสองปีครึ่งนะคะราศีละสองปีครึ่งนะคะแล้วก็ ตอนนี้ เรียกว่าชาวราศี กันลัคนาราศีกันอาจารย์ตั้งแต่ดาวพระเสาร์มาเนี่ยแล้วก็กำลังจะโคจรย้ายในวันที่
ค่ะ หนึ่ง มีนา
หนึ่งมีนาหกหก
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยปีนี้
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ ตั้งแต่เหตุการณ์ที่พระเสาร์นะคะ อยู่ภพปุตตะนะคะ เรียกว่า เอ่อ คนลัคนาราศีกันนะคะ มีการลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะ
ค่ะ
แต่เป็นลักษณะนะคะ การลงทุนระยะยาว
ค่ะ
นะคะ หรือในช่วงนี้นะที่ผ่านมาเนี่ยได้บุตรบริวารเพิ่มนะคะ อาจจะเป็นคนเก่าๆ คนแก่ๆนะคะ
ค่ะ
บางท่านเนี่ยลงทุนไปกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ทำอะไรเกี่ยวกับของมือสองของรีโนเวทก็ดีนะคะ
ค่ะ
บางท่านก็มีการนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาขาย ทำธุรกิจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง หรือได้สัตว์เลี้ยงเข้ามาเพิ่มนะคะในช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ
แค่ระมัดระวังคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ
ค่ะ
เสาร์เป็นห้าแก่ลัคนาเนี่ยเรียกว่าเป็นพินทุบาทวันเกิด
ค่ะ
ทำอะไรเนี่ยคิดเยอะคิดมากอาจจะไม่ได้ทำนะ
ค่ะ
เรียกว่าช้าเกินเกินการ
ค่ะ
นะคะ แต่สำหรับผู้ที่ไม่ได้เกิดวันเสาร์นะคะ ก็เรียกว่าอิทธิพลของดาวพระเสาร์ให้ผล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามดวงดาว
ค่ะ
นะคะ ถ้าทำอะไรเกี่ยวกับของที่ใหม่ๆลงทุนอะไรที่ไปมาเร็วไปเร็วไม่ค่อยดีนะคะ
ค่ะ
เสาร์อยู่ภพที่ห้าเนี่ยทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องสวนไร่นานะ เกี่ยวกับสมุนไพรเกี่ยวกับของเก่าๆของแก่ๆของโบราณเนี่ยดี
ค่ะ ค่ะ
นะคะ และอีกไม่นานแล้วนะคะดาวพระเสาร์ก็จะยกเข้าที่ราศีกุมนะคะ
ค่ะ
ในวันที่หนึ่งมีนาคม
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นภพอริของ
แล้วอยู่ในภพอริเนี่ยอาจารย์จะเกิดอะไรขึ้นคะดาวพระเสาร์เนี่ย
นะคะอาจารย์ ค่ะ
ค่ะ
การลงทุนนะคะ ไปสู่ภพอริเนี่ยทำอะไรเนี่ยค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะ ท่านต้องเข้าไปแก้ไขปัญหานะคะ ให้บุตรหลานบริวารด้วย เนื่องจากพระเสาร์เนี่ยมาจากภพปุตตะ
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วง เอ่อ ที่ดาวพระเสาร์เนี่ยยกเข้าที่ราศีกุมเนี่ยนะคะ อาจจะเหน็ดเหนื่อยสักหน่อยนะคะ แต่มีจุดที่ดี
ค่ะ
ราศีกุมเนี่ยเป็นบ้านของพระราหู เรียกว่าเป็นเรือนคู่มิตรนะ
ค่ะ
จะทำอะไรจะลงทุนอะไรเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ต้องต่อสู้แก้ไขปัญหาเยอะเป็นพิเศษ
ค่ะ
ระมัดระวังในเรื่อง โรคภัยไข้เจ็บนะคะ
ค่ะ
เกี่ยวกับโรคเส้นโรคกระดูก
ค่ะ
นะคะ เนื่องจากภพอริเนี่ยยังหมายถึง โรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ
ได้อีกด้วยนะคะอาจารย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ หมายถึงปัญหาอุปสรรคหนี้สิน
มีปัญหามีหนี้สินนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีศัตรูเป็นคนเก่าๆ คนแก่ๆนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ายังโชคดีนะคะ อยู่ในเรือนคู่มิตรค่ะอาจารย์
ค่ะ ก็เรียกว่าในเรื่องคู่มิตรก็เมื่อมิตรก็มีมิตรในการช่วยเหลือ
ใช่ค่ะ
เอ่อ ช่วยเหลือทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง
หรืออาจจะมีการกู้
นะคะ ค่ะ
นะคะ ในช่วงเวลา สอง ปีครึ่งนะคะ ที่ดาวเสาร์อยู่ภพอริ
ค่ะ
อาจจะกู้ซื้ออสังหานะคะ ในระยะสั้นๆ หรือในระยะไม่กี่ปีใช่ค่ะ
ค่ะ สองปีครึ่ง ค่ะ หมายถึงได้เป็นหนี้แน่นอน
นะคะ ได้เป็นหนี้หรืออาจจะกู้นำมาลงทุน
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อ่า เหนื่อยหน่อยนะคะ
เออ
อาจจะต้องกู้แล้วก็อาจจะมี
หน่อยๆแต่มีหลักฐาน
มีหลักมีฐานเพิ่มขึ้นนะคะ
เออนะคะ ก็อิทธิพลของดาวพระเสาร์นะคะ อีกไม่ อีกประมาณ สาม เดือนนะคะดาวพระเสาร์ก็จะยกย้ายเข้าราศีกุมนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงนั้นท่านก็พยายามนะคะ
ค่ะ
สร้างหลักปักฐาน
ใช่ค่ะ
เป็นหนี้
เป็นหนี้นะคะ
นะคะแล้วก็จะได้เรียกว่าจะได้ความมั่นคงเกิดขึ้น
ได้ความมั่นคงนะคะ
นะคะ ค่ะ นี่คืออิทธิพลของดาวพระเสาร์นะคะ เราไปตอนที่ดาวพระราหูนะคะทายมัวทายมาไว้ทายพระราหูนะคะ
ค่ะ
พระราหูเนี่ยเป็นเพื่อนแก้วเกลือฝันกับดาวพระเสาร์นะคะ ดาวพระราหูท่านมีบ้านอยู่ที่ราศีกุมนะคะ ซึ่งเป็นภพอริภพที่หกนะคะ แล้วก็ตอนนี้โคจรไปสถิตที่ราศีเมษซึ่งเป็นภพมรณะนะคะอาจารย์
ค่ะ
มรณะก็คือการ
การตาย การแปรสภาพ การสูญสิ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ การเปลี่ยนแปลงการแปลสภาพหมายถึงในส่วนที่ดีก็มรดกหรือพินัยกรรมนะคะ
การเปลี่ยนแปลง ค่ะ
ก่อนที่จะไปต่อที่ดาวพระราหูนั้นนะคะ ตอนนี้เรามาพักกัน
สักครู่ค่ะ
ค่ะ